สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ PM 2.5 เป็นกันเยอะ แล้วจากประสบการณ์ ผมเคยเป็นภูมิแพ้ตอนปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติชายแดนไทยพม่ามาเป็น 20 ปีมาหาย เพราะเนี่ยมันง่ายๆนะ ก็ใช้สลิงแล้วก็ที่เสียบเข้าไป แล้วก็เนี่ยมันจะอาจจะนั่นนะ แล้วก็เราบีบเข้าไปอย่างเงี้ย เรียบจะออกมาอย่างเงี้ยครับ ทั้งสองข้างครับ ทำทั้งสองข้าง แล้วรอนี่เสร็จเราโทษนะ มันอาจจะค่าอาจจะไม่น่าดูหน่อย เดี๋ยวจะสั่ง มันจะออกมาเป็น เนี่ยมันจะออกมาเป็นยวงแล้วมันจะโล่งครับ เผื่อจะได้ใช้กันจะได้หายกันเร็วๆ